สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องนะครับเป็นหลวงพ่อจง นี่นะครับเป็นหลวงพ่อจงวัดประสาทบุญญาวาสนะ พิมพ์ใหญ่นะครับปีศูนย์หกนะครับเนาะ นี่นะครับ เป็น พระที่นะครับเนาะมวลสารดีพิธีใหญ่นะครับเป็นพระที่น่าใช้มากๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมนะ นะครับ ก็ดูนะนะครับเนื้อหาของพระวัดปราสาทนะครับเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยนะครับเราดูง่ายนะครับจะเป็นโซนเนี้ยนะครับแล้วก็เนี่ยดูนะครับ ด้านหลังก็มีเห็นไหมครับ เม็ดแร่นะครับนี่ เม็ดแร่น่ารักน่ารักนะครับแบบพระหลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดเลยเห็นไหมครับ บางๆน่ารักน่ารักนะครับเห็นไหมครับนี่ดูนะ จะส่องกระแสงเนาะพี่นะจะส่องลงก็อีกทีเห็นไหมครับจะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับโดนกระแสงนะวิบวับวิบวับนะครับเม็ดแร่นะครับผม นะครับ พระรุ่นเนี้ยนะครับเนาะ เป็นพระที่ ส่วนตัวนะครับผมเจอผมก็เก็บเรื่อยนะครับเพราะผมมองว่าเป็นพระที่มวลสารดีพิธีใหญ่นะครับน่าใช้มากๆนะครับเนาะ แต่นะครับพระรุ่นนี้เขาสร้างเยอะนะครับเพราะเขามีเกจิอาจารย์มาช่วยเยอะมากๆนะครับคือเจตนาการสร้างดีเพื่อหาเงินบูเงินบูรณะวัดที่ ที่ไฟไหม้ในยุคนั้นนะครับเกจิอาจารย์เขาก็เลยมาด้วยใจจริงๆนะนะครับ เขามาด้วยใจกันนะครับมันถึงเป็นพระที่น่าใช้มากๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับเนาะ นะครับแล้วพระรุ่นนี้นะครับเนาะนะครับ ที่นิยมสุดนะนะครับ นะครับ ที่นิยมสุดที่ที่มีราคาสุดนะครับเนาะ จะเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับเนาะก็จะมีให้ผมมีคนให้ผมหาเยอะแยะมากมายนั่นแหละนะครับแต่มันหายาก นะครับมันหายากผมหาไม่เจอถ้าเจอมันก็เจอราคาเต็มแล้ว คือเพื่อนพี่ที่แบ่งกับผมเขา เขาไม่ไหวนะครับเนาะเราก็ใช่ไหมครับแต่ให้ผมไปเดินหาแบบ มันก็ต้องรอนะพี่นะบางทีมันก็ถึงจะได้ราคาแบบชาวบ้านเขาแบ่งปันมาผมถึงแบ่งปันต่อได้นะครับผมนะ นะครับแล้วก็ลองมาก็จะเป็นเนี่ยแหละครับเป็นพิมพ์หลวงพ่อจงเนี่ยแหละนะครับ ที่ผมมองว่านิยมนะครับ ต่อมาจากหลวงปู่ทวดนะครับเนาะนี่นะครับเนาะ ก็นะครับพระองค์เนี้ยนะครับใช้เป็นองค์ครูดูนะครับเนื้อหาวัดประสาท หลวงคือหลวงปู่ทวดได้สบายๆเลยนะครับนะ จำนะครับจำเนื้อหาเขาอย่างเงี้ยนะครับเนาะจะเป็นเอกลักษณ์ของพระวัดประสาทอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นอย่างนี้นะนะครับ แต่เป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับนะแล้วก็เนี่ยดูนะครับเม็ดลงเม็ดแร่เห็นไหมครับ นะครับ เพราะนะครับหลวงปู่ทวดวัดคือวัดประสาทนะครับมีเก๊นะครับมีเก๊นะครับมีเก๊ไม่พอมีเก๊เยอะนะ เก๊เยอะด้วย <laughs> นะครับทั้งเนื้อขาวเนื้ออย่างนี้เนื้อขาวเนื้อโอ้ยหลายเนื้อนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับหลวงปู่ทวดวัดประสาทนะครับเป็นที่ ผมให้นิยมสุดแล้วกันใน ในพระที่เสกในวัดประสาทนะนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาเล่าให้ฟังว่ามวลสารดีพิธีใหญ่น่าใช้ยังไงนะครับผมนะ เอาง่ายๆนะครับเนาะเอา คือเอา ความเห็นส่วนตัวผมแล้วกันนะครับ คือในประเทศไทยนะครับมีการจัดสร้างพระที่พระดีพิธีใหญ่เยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆพี่ก็คงจะพอทราบกันบ้างนะนะครับเนาะ ก็นะครับพระดี พิธีใหญ่ที่ที่มีที่น่าใช้สำหรับผมแล้วกันนะครับอันดับหนึ่งนะผมให้ พิธีอินพิพิธีอินอินโดจีนนะครับชินนาราอินโดจีนนั่นแหละนะครับเนาะนั่นนะผมให้อันดับหนึ่งนะครับที่ ที่น่าใช้สำหรับผมนะครับก็คือผมมองว่าอันดับหนึ่งอันดับสองไงคือส่วนมากผมดูที่เจตนาแล้วก็มวลสารแล้วก็มีเกจิอาจารย์ที่ผมชอบนะ <laughs> ไปร่วมเสกนะครับก็อันดับหนึ่งผมให้ พิธีอินโดจีนนะครับเนาะชินนาราอินโดจีนนะครับอันดับหนึ่งนะครับอันดับสองผมให้ นี่แหละครับนะ เนี่ยวัดประสาทบุญญาวาสนะครับที่ผมส่วนตัวผมชอบส่วนตัวนะครับเนาะเอาเป็นว่าส่วนตัวแล้วกันนะครับเนาะ นะครับแต่นะครับคนที่ คนที่แบบมันก็หลายคนนะนะครับเนาะที่เข้ามาวงการพระเครื่องแบบ ง่ายๆพาณิชย์อ่ะนะครับเห็นเขากองเงินกองทองกูก็เข้ามาด้วยกูอยากมีเงินเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันมันแยกไม่ออกเพราะมันไม่มีประสบการณ์การซื้อขายมาก่อนไงมันไม่รู้อันไหนคอนเทนต์อันไหนโลกจริงอันไหนโลกมายานะครับ มันก็เข้ามาอย่างนั้นแหละนะครับพอเข้ามาปุ๊บ นะครับก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับวัดประสาทนะครับสร้างหลายเนื้อหลายพิมพ์มากๆนะพี่นะเพราะเกจิอาจารย์เขามาด้วยใจครับเขามาไม่พอเขาเอาบล็อกวัด <laughs> เขาเอาบล็อกพระเขามาด้วย เขามาเอามาบล็อกพระเขามาช่วยสร้างด้วยนะมันถึงมีพระเยอะแยะมากมายนะครับเนาะ นะครับมีหลายเนื้อหลายพิมพ์สร้างเยอะครับนะครับสร้างเยอะแยะมากมายนะครับเนาะ นะครับและตอนนี้แหละครับเนาะสร้างเยอะแยะมากมายนะครับอันดับหนึ่งหลวง คือที่เล่นหากันนิยมนะครับอันดับหนึ่งหลวงปู่ทวดอันดับสองก็หลวงพ่อจงอะไรอย่างนี้นะครับก็เล่นไล่ๆลงมานะครับอันดับท้ายๆไม่ไม่นะอันดับท้ายๆพูดตรงๆนะครับเนาะที่แบบ ยังเป็นพิมพ์สมเด็จนั้นพิมพ์สมเด็จนี้ที่ที่เนื้อหาประมาณเนี้ยนะสมเด็จนั้นสมเด็จนี้ยังเล่นกันพันต้นหลักร้อยอยู่เลยร้อยปลายพันต้นนะครับเนาะยังเล่นกันอยู่แค่นั้นนะครับเนาะเพราะเป็นแบบพิมพ์รองๆนะครับเนาะเอาง่ายๆตรงๆเขาสร้างเยอะพิมพ์รองๆพวกพักกงพักกิ่งอะไรอย่างเงี้ย นะครับพิมพ์รองๆครับนะครับแล้วตอนนี้ก็ ก็อย่างที่บอกนะนะครับคือเข้ามาเพราะพาณิชย์นะครับพอไปเห็น นี่นะสมเด็จวัดประสาทสมเด็จคะแนนวัดประสาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือไม่ได้ดูว่าเอาไว้ดูเนื้อหาอะไรหรอกนะครับ เฮ้ย ร้อยปลายพันต้นอ่า ตัวเองเข้ามาโดยที่ไม่ได้ศึกษาอะไรไงครับก็จะคิดว่า ถูกไงถูกต้องไม่ดี เข้าใจผมไหมครับถูกต้องไม่ดี ก็ขาดตรงนั้นไปนะครับนะวันนี้ก็เลยจะเล่าให้ฟังนะว่ามวลสารดีพิธีใหญ่น่าใช้ยังไงนะสำหรับพระ รุ่นนี้นะครับผมนะก็ เช่นเคยนะนะครับเรามาดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะ นะครับเน้นย้ำอีกทีนะครับนะวัดปราสาทนะมีหลายเนื้อหลายพิมพ์นะครับแต่ถ้าโซนเนี่ยดำๆเนี่ยนะครับดูเนื้ออย่างนี้นะครับ เราไปหาหลวงปู่ทวดหรือพิมพ์นิยมของวัดปราสาทก็จะเป็นอย่างนี้นะครับดูอย่างนี้ดูง่ายนะพี่นะอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ นี่นะครับเนาะนี่นะครับผม ก็มาดูแนวทางการเล่นหานะครับ นี่นะพี่ นี่นะครับผมนี่เห็นไหมครับ นี่ อย่างนี้นะครับเนาะ นะครับเนาะ พระนะครับมันก็เริ่มมีไข่มีอะไรนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเห็นไหมครับ ธรรมชาติความเก่านะปีศูนย์ห้านะไอ้ปีศูนย์หกนะครับเนาะนะครับ นี่นะครับปีนี้หกเจ็ดนะครับก็หกสิบปีนะครับเนาะใช่ไหมครับหกสิบปีคุณจะไม่ให้มีการเปิดเปลี่ยนแปลงเลยเหรอทางกายภาพถูกไหมครับ ประมาณนั้นเองนะวีนะเห็นไหมครับอันนี้ก็ไขนะครับผมนะ เห็นไหมครับดูนะนะครับเนื้อหานะครับดูง่ายๆแล้วจะเป็นโซนนี้นะครับผมนะนี่นะครับเนาะ นะครับแล้วก็ด้านหลังนี้มีเม็ดแร่นะผมว่าน่าจะมาจากเม็ดแร่นี่น่าจะมาจากหลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดนะครับเนาะ พอพระรุ่นนี้นะครับเนาะมีมวลสารของหลวงปู่ทวดเก้าเจ็ดนะครับแล้วก็พระผงวัดระฆังพระผงบ้านขุมพรมนะครับเนาะ อุ้ยเป็นแบบสุดยอดนี่นะเห็นไหมครับดูเนื้อหาเห็นไหมครับ เนี่ย นะครับดูง่ายๆนะครับของพระวัดปราสาทนะครับผมนะ นี่นะครับผม ก็นะครับประมาณนี้นะผมอยากให้ดูพิมพ์นะครับแล้วก็มานะครับเอา เอาแบบว่ามวลสารดีพิธีใหญ่นะครับเราก็มาพูดถึงมวลสารกับ พิธีรายชื่อเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกนะครับผมนะ คือเป็นพิมพ์หลวงพ่อจงนะครับเพราะหลวงพ่อจงท่านก็ไปร่วมปลุกเสกนะครับหลวงพ่อจงท่านเป็นเกจิที่เสกในพิธีอินโดจีนด้วยนะ นะครับแต่ท่านใช่ไหมครับท่านอายุยืนนะท่านก็เลยคาบมาถึงปีศูนย์หกด้วยนะครับ นะครับคือหลวงพ่อจงอ่ะท่านมรณภาพถ้าผมจำไม่ผิดนะต้องขออภัยนะครับน่าจะปีศูนย์แปดนะครับนะหลวงคือหลวงพ่อจงเนี่ยนะครับท่านมรณภาพปีศูนย์แปดนะครับผมนะ นะครับ ก็นะครับเนาะมวลสารในการจัดสร้างที่สุดยอดนะครับเป็นเอาเอาคร่าวๆนะครับเนาะนะครับก็มีนะครับเนาะ หลวงคือหลวงปู่ทวดนะครับ ปีเก้าเจ็ดนะครับเนาะ ดินกากยายักษ์อะไรอย่างเงี้ยที่โซนอย่างเงี้ยนะครับเป็นเนื้อดินกากยายักษ์นะครับเนาะ แล้วก็นะครับผงสมเด็จบางขุนพรหมนะครับเนาะ แล้วก็พระผงหักสมเด็จพระจารย์โตนะครับที่หลวงปู่ที่หลุดที่ที่หลวงปู่นาคท่านเอามามอบให้นะครับเนาะพระหักสมเด็จปิลันนะครับเนาะ ผงพระเครื่องวัดปากน้ำนะครับของหลวงพ่อสดนะครับพระหกพระหักกุลำพูนนะครับ พระกุวัดพับนะครับแล้วก็ผงหลวงพ่อโอหลวงพ่อโอภาสีนะครับผมนะ ก็คือนะครับมีหลวงปู่ทวดด้วยเพราะ เพราะพระอาจารย์ทิมนะครับท่านคือหลวงปู่ทวดไปนิมิตท่านนะครับว่า ให้มาช่วยสร้างวัดนะครับว่า วัดในกรุงเทพจะมีจะมีไฟไหม้นะครับท่านก็เลยหอบมวลสารนะครับคือท่านตั้งใจมาแล้ว นะครับและสมัยก่อนการเดินทางการสื่อสารมันไม่ได้แบบคือมันไม่ได้ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้นะครับ ท่านท่านมีนิมิตนะครับคือหลวงปู่ทวดท่านไป ท่านไปบอกนะครับในนิมิตว่า ให้มาช่วยสร้างวัดในกรุงเทพนะนะครับจะมีไฟไหม้มีอะไรนะครับท่านก็เลยหอบนะครับดินกากยายักษ์ อะไรต่างๆนั่นแหละแร่เลออะไรต่างๆนั่นแหละขึ้นมากรุงเทพนะครับเนาะแล้วมันไม่ได้แบบเจริญทุกวันนี้นะครับว่าใครจะรู้อะไรรู้ไปหมดนะครับมันมันไม่ใช่เจริญเหมือนทุกวันนี้ท่านมากรุงเทพอะท่านมาถามตั้งนานนะพี่นะท่านมาไล่ถามตามวัดต่างๆมีวัดไฟไหม้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบท่านอย่างนี้นะนะครับถึงเป็นที่มาของเนี่ยแหละครับเนาะ ที่ท่านเป็นแบบว่า เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะครับคือพระอาจารย์ทิมเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการเสกในการสร้างพระรุ่นนี้นะครับจนท่านเจอนะครับท่านก็ไปหา ไปหาเจ้าคือเจ้าอาวาสในวัดนั้นนะครับเนาะพระสมุอำพลนะครับเนาะ นะครับว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับท่านก็เลย ก็เลยได้ร่วมสร้างนะครับเนาะแล้วก็มานะครับนะเกจิอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกนะครับเนาะ เยอะนะครับเอาคร่าวๆนะครับเนาะเป็นร้อยๆรูปนะครับเยอะนะครับเนาะ ก็มีพระอาจารย์ทิมนะครับวัดช้างให้นะครับก็คือทรงหลวงปู่ทวดนะครับเนาะปลุกเสกนะครับผมนะหลวงปู่โต๊ะพระดูชิมพีหลวงพ่อน้อยนะครับหลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคหลวงปู่ทิมละหารไร่นะครับหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนะครับหลวงพ่อคล้ายสวนขันหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วหลวงพ่อเฮียงวัดป่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับหลวงพ่อมุ้ยนะครับหลวงพ่อทบชนแดนนะครับหลวงพ่อเขียววัดหลงบนนะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับหลวงพ่อเต๋นะครับหลวงปู่ศรีนะครับหลวงปู่ศรีวัดสักแก่หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับเนาะ หลวงพ่อเนื่องจุฬามณีหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับเนาะเยอะนะครับผมถึงบอกนะครับเป็นพระอันดับสองใน ในในในดวงใจผมแล้วกันนะครับที่ สำหรับพระดีพิธีใหญ่ที่ ที่มีการจัดสร้างใน ประเทศไทยนะครับผมนะ นี่นะครับ อึ๊บ แล้วก็มาลงกล้องกันนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะหลวงพ่อจงนะครับวัดประสาทบุญญาวาสนะครับพิมพ์ใหญ่ปีศูนย์หกนะครับ นี่นะครับเป็นพระที่นะครับ มวลสารดีพิธีใหญ่นะครับเนาะ น่าใช้มากๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมนะนี่นะ นะครับวัดประสาทนะครับเนื้อหาอย่างนี้นะครับเนาะดูง่ายนะครับผม จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ นี่นะไม่มี นะครับ แล้วก็นี่นะครับด้านหลังนะครับ เห็นเม็ดแร่ไหมครับพี่นี่นะครับเนาะ นะครับเม็ดแร่นะครับ นี่นะครับผม นี่นะ นะครับ ก็นะครับเนาะอย่างที่บอกไปนะครับนะพิมพ์นิยมของพิมพ์คือพิมพ์นิยมสุดของรุ่นนี้ก็คือหลวงปู่ทวดนะครับนะนะครับ แล้วก็บอกตรงๆนะครับนะ เกเยอะนะครับเกมากนะครับเยอะมากนะครับ นะครับคุณพี่ๆก็นะครับจำเนื้อหานะครับถ้าจะเล่นโซนนี้นะครับเนาะ อย่างที่บอกไปนะครับมีหลายโซนนะครับมีทั้งสีอย่างนี้สีขาวนะครับมีหลายสีนะครับแต่ถ้าไปเจอหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อหาอย่างเงี้ยนะครับ นะครับก็แท้แล้วนะครับผมนะเพราะเพราะวัดประสาทเนื้อหาเขาจะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นโซนดูง่ายนะนี่นะนะครับ นี่นะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ นี่นะนะครับ นี่ สวยงามนะครับเนาะประมาณนี้นะวันนี้นะเนาะ ก็โอเคนะนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนพี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเนาะเป็นกำลังใจ ให้กันนะครับเนาะเสมอมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ถ้าพอจะได้ความรู้พอจะได้แนวทางนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ